สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมารายงานผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอส วี League ญี่ปุ่นคู่ที่สาวไทยปะทะกันครับ นั่นก็คือ พี เอฟ ยู Blue Cats แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีโดยเมื่อวานเนี่ยทาง พี เอฟ ยู บุกเอาชนะได้อย่างเหลือเชื่อคือจริง ๆ แล้วเนี่ย พี เอฟ ยู ก็ชอบล้มทีมใหญ่แล้วอยู่แล้ว แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่คาดคิดว่ามันจะชนะ สาม เซตรวดขาดขนาดนี้ แล้วก็บุ๋มบิ๋มเนี่ยได้ลงเกมรุกดีนะครับแล้วก็เกมรับอาจจะมีปัญหาสักนิดนึงในวันนี้บุ๋มบิ๋มก็เป็นตัวสำรองแต่ว่า พี เอฟ ยู ผลงานก็ยังดีนะครับฮิเมจินี่คือทำอะไรลำบากเลย โดยที่ก็ยังเป็นทาง พี เอฟ ยู ทำเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง แล้วก็แนนครับ <laughs> ทำแต้มนึกว่าเป็นหัวเสาเลย มีบ่อยครั้งนะครับที่อ่าก็อย่างที่ทราบว่า พี เอฟ ยู เนี่ยเขาก็มีทีเด็ดตรงบีหลังแล้วก็หัวเสาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าในบางช่วงฝืดๆเนี่ยแนนมาแน่นอนนะครับแล้วก็นัดนี้เนี่ยแนนเล่นอาจจะแบบทำ โอ ที นิดนึงก็คือเล่น สอง วันเลยปกติเนี่ยจะเล่นวันเดียวเท่านั้น แถมวันนี้เกมเสิร์ฟของแนนก็ยังดีนะครับเพราะว่าเสิร์ฟกดดันได้จริงๆแล้วประสิทธิภาพการเสิร์ฟถึง สิบเจ็ดจุดห้า นี่ก็เป็น action ลูกสำคัญสำคัญของทาง พี เอฟ ยู โดยแนนครับผมแหม คือบางลูกเนี่ยจังหวะมันไม่ได้ถึงกับสวยมากครับแต่ว่าโดยความที่แนนเนี่ยสูงพอกระโดดมาแล้วก็ ขณะที่กำลังลงหรือยังไม่ถึงจุดที่ตัวเองกระโดดกำลังจะลงมานะครับยังไม่ใช่จุดตกที่มันจะตัวเองต่ำกว่าเน็ตแล้วก็ยังสามารถหาจังหวะตบได้แนนก็คือในช่วง peak ๆเนี่ยกระโดดสูงด้วยนะครับตบลูกนี้นี่ทางฮิเมจิหน้าหลากันเลยทีเดียว เรียกว่าอันนี้ผมมองเล่นๆนะครับว่าฤดูกาลหน้านี่สมมุติว่าถ้าไม่ได้อยู่ พี เอฟ ยู ก็คงจะได้อยู่ทีมใหญ่ๆต่อวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่าแนนเนี่ยเซฟบล็อกดีมากๆโนนากะก็คือพยายามตีหนีนะครับก็ตีหนีตีฉีกทำให้ พี เอฟ ยู ดักได้หรือบางทีก็ทางทางแนนเนี่ยช่วยกับทางบีหลังคือวาลเดสเนี่ยเซฟบล็อกได้ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญทำให้ พี เอฟ ยู ซึ่งเคยเป็นทีมเล็กๆนะครับเป็นทีมแบบเล็กจริงๆ <laughs> ไปไปมาๆด้วยความที่ สปอนเซอร์ของญี่ปุ่นนี่เขาเยอะนะครับเอกชนหรืออะไรต่างๆอาจจะไม่หนาเงินไม่หนาเท่าทีมอื่นอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังสามารถคัดตัวดีๆได้อย่างตัวโควต้าเอเชียโดย แนนก็ยังอยู่กับทีมเป็นปีที่สอง จังหวะของแนนครับยืนคู่กับวาลเดสกลายเป็นว่ากำแพงสูงเลยนะครับฝั่งตรงบีหลังเนี่ย สถิติหลังเกมครับฮิมิจิแพ้ในบ้านให้กับทางพีวิวเป็นนัดที่สองติดต่อกันหนึ่งต่อสามครับสำหรับวันนี้ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และสิบหกต่อยี่สิบห้า ทำแต้มสูงสุดของฮิมิจิก็ได้แก่โนนากะครับวันนี้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่สูงครับ สิบแปดจากห้าสิบสอง คิดเป็น สามสิบสี่จุดหกสอง แล้วก็ประสิทธิภาพการรับของโนนากะวันนี้ รับไป ยี่สิบหก รับเยี่ยมสี่ รับดีแปด รับไม่ดีสิบสี่ คิดเป็น สามสิบจุดแปด ขณะที่อีจายองลงมาสองเซตอ่าสองเซตนะครับ ทำไปสองจากหกคิดเป็น สามสิบสามจุดสาม การรับเสิร์ฟไม่แย่นะครับ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ค่อนข้างเหนื่อยกันเลยทีเดียว ส่วนคายาวาตานาเบะวันนี้ ได้ แปด จาก ยี่สิบสี่ คิดเป็น สามสิบสาม คือไม่รู้จะทำแต้มยังไงนะครับ เพราะว่าฝั่ง พี เอฟ ยู วันนี้แนนเซตบล็อกดีมาก ก็จะมีโทโรโรวาครับ เอ็ม บี ของทางฮิมิจิที่ทำได้ดี อิโตะนี้ก็เล่นไม่ออก อันนี้คิดขำๆนะครับ ดีไม่ดีนี่แนนอาจจะได้ไปอยู่ฮิมิจิก็ได้ <laughs> เพราะว่าในปีนี้อิโตะซึ่งจริงๆเป็นคนที่ไม่ถึงกับเซฟบล็อกเก่งมากอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีดีเรื่องเกมรุกบ้าง แต่ว่ามันก็คือระดับนี้อาจจะยังไม่ได้ นะครับ แล้ว มิยาเบะวันนี้ก็ เล่นไม่ดีเหมือนกัน ไม่มีใครเล่นออกเลย ซึ่ง พี เอฟ ยู เนี่ยวันนี้ก็ มีหลายคนทำได้ดีโฮซุนมะก็ หก จาก สิบสี่ ครับอ่ะหกจาก สิบห้า คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอคุมะ สิบสี่ จาก สามสิบหก คิดเป็น สามสิบแปดจุดแปดเก้า คาวาโซเอะครับ แปด จาก สิบเอ็ด คิดเป็น สามสิบสองจุดเจ็ดสาม เลยแม่ทำดีด้วยนะครับ แล้วก็อูเอมุระครับ อันนาอูเอมุระตีไม่คมมาก ตัวไม่สูงนะครับ อาจจะลำบากนิดนึง ห้า จาก ยี่สิบสอง คิดเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อิชิกาวะ อันนี้แหมจริงๆต้องบอกว่าน่าเสียดายเพราะตอนอยู่โอซาก้าเนี่ยถือว่าเป็นทีเป็นคนที่บุกดี อาจจะเป็นเรื่องของเกมรับที่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับทำให้เบียดตัวจริงยาก ส่วนทัดดาวเนี่ยวันนี้เปอร์เซ็นต์ดีสุดของทีมครับ สิบสาม จาก ยี่สิบสี่ ที่เป็น ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด หน่วยจังหวะของ เอ็ม บี เนี่ยค่อนข้างเป็นตำแหน่งที่ถ้าเล่นสั้นหน้าดีๆ ก็มีประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บล็อกไปอีก สี่ ลูก จัดเน้นๆ สิบเจ็ด นะครับ แล้วดูการเสิร์ฟ เสิร์ฟ สิบ ลูก แต่ว่ากดดันได้ถึง เจ็ด ลูกทำให้ประสิทธิภาพสูงถึง สิบเจ็ดจุดห้า เลย ส่วนวาลเดสครับ ยี่สิบ จาก สี่สิบสอง คิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดหกสอง ก็เป็น top score ไปครับ มี บล็อกอีกหนึ่งลูก รวมเป็น ยี่สิบสาม คะแนน ไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับ กลายเป็นว่า พี เอฟ ยู แซงฮิมิจิขึ้นมาเป็น top four เป็นที่เรียบร้อย มาสูงสูงแบบ แฟนๆ พี เอฟ ยู ถ้าใครจำได้สมัยแรกๆที่ทางบุ๋มบิ๋มมาอยู่ พี เอฟ ยู เนี่ยโอ้โหเป็นทีมเล็กๆที่ต้องลุ้นเลยนะครับว่าจะชนะได้เมื่อไหร่เหนื่อยจริงๆ แต่ว่าไม่น่าเชื่อตอนนี้กลายเป็นว่ายืน top four ไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ